สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องให้อาหารสัตว์ขนาดเล็กนะครับควบคุมด้วย Arduino Uno โดยการตั้งเวลาครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับซึ่งทั้งตัวระบบควบคุมและกลไกนะในการให้อาหารก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับเพื่อเหมาะไว้สำหรับในการใช้งานนะครับและเพื่อความคงทนนะครับของการใช้งานของตัวเครื่องนั่นเองครับโดยตัวเครื่องก็จะประกอบไปด้วยนะ Arduino Uno นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการเป็นตัวเครื่องควบคุมนั่นเองครับโดยจะทำหน้าที่ในการเป็น timer ในการตั้งเวลาในการให้อาหารนั่นเองครับโดยในที่นี้ครับเราใช้โมดูล Real Time Clock ที่อยู่ภายในตัว Arduino Uno ในการสร้างฐานเวลาขึ้นมานั่นเองครับเราสามารถที่จะทำการเซตค่าเวลาผ่านทางสวิตช์หน้าเครื่องได้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันพร้อมทั้งมีในส่วนตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง บรรทัดเพื่อแสดงค่าเวลาและค่าเวลาที่ตั้งและสถานะการทำงานตัวเครื่องนั่นเองครับและสำหรับนะครับรีเลย์หนึ่ง Channel ก็จะทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจากตัว Arduino Uno ครับเพื่อทำหน้าที่ในการตัดต่อแรงดันไฟฟ้าขนาด สิบสอง โวลต์ให้กับตัว ดี ซี Gear Motor ครับซึ่งตัว ดี ซี Gear Motor ก็จะอยู่แปะทางด้านข้างของตัวกล่องครับโดยใช้ขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบ อาร์ พี เอ็ม หรือว่า สิบ รอบต่อนาทีนั่นเองครับเพื่อเป็นต้นกำลังในการหมุนเกลียวนะครับภายในท่อในการ feed อาหารออกมานั่นเองครับซึ่งภายในก็จะเป็นเกลียวลักษณะของเกลียวอะคิมิดิสนะฮะซึ่งจะทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารที่อยู่ด้านบนในส่วนของตัว hopper เนี่ยไหลลงมาในขณะที่ตัวเกลียวนั้นกำลังหมุนอยู่นั่นเองครับอาหารที่ถูกนะครับเกลียวหมุนนะก็จะถูกตกลงมายังภาชนะนะครับที่ตกอยู่บนอ่าอยู่ทางด้านข้างของตัวกล่องนั่นเองพร้อมทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังมีในส่วนของตัวพัดลมเอาไว้สำหรับในการระบายอากาศของตัวเครื่องนั่นเองนะครับโดยจะใช้พัดลมขนาด ดี ซี สิบสอง โวลต์นะซึ่งเป็นพัดลมขนาดเล็กครับทำการต่อเชื่อมกับบอร์ด Arduino Uno เพื่อทำหน้าที่ในการแบ่งแรงดันไฟจากตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับกระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นั่นเองเพื่อเป็นจ่ายพลังงานให้กับตัวเครื่องนั่นเองครับโดยตัวเกลียวอะคิมิดิสข้างในก็จะทำมาจากโลหะอย่างดีนะครับถูกใส่ไว้ในท่อนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารชนิดเม็ดนั่นเองครับโดยอาหารเม็ดที่เราใช้ก็จะเป็นเม็ดขนาดเล็กสำหรับสัตว์จิ๋วนะอย่างเช่นหนูนะครับกระรอกขนาดเล็กอย่างนั้นก็ได้นะครับโดยนะครับข้างๆของตัว hopper ที่ทำหน้าที่ในการบรรจุอาหารนะก็จะติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับซึ่งทำหน้าที่ในการวัดปริมาณอาหารนั่นเองครับถ้าเกิดอาหารนะครับถึงก้นขวดแล้วตัวเซ็นเซอร์นั้นอยู่โล่งๆนะครับก็จะกลายเป็นว่าตัวภาชนะนั้น empty หรือว่าว่างจากอาหารนั่นเองแต่ในที่นี้ครับผมเราทำการทดสอบเนื่องจากว่าผมเหลืออาหารจากการทดสอบไปก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วสามารถที่จะทำการใส่อาหารได้มากกว่านี้นะครับฉะนั้นตัวเซ็นเซอร์ก็สามารถทำการตรวจจับอาหารได้ก็จะขึ้นคำว่า full นั่นเองนะครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีเรื่องยากครับเพียงแค่เราเตรียมในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับกระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับเสียบเข้าสู่ด้านข้างของตัวกล่องควบคุมของเราครับซึ่งผมก็จะทำช่องในส่วนของการเสียบแจ็คอะแดปเตอร์เอาไว้นะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะห้ามสลับกันเด็ดขาดนั่นเองใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์เนื่องจากว่าตัว ดี ซี Gear Motor ของเรานั้นใช้แรงดัน สิบสอง โวลต์นั่นเองครับสำหรับตัว ดี ซี Gear Motor ก็จะมีในส่วนของตัว Coupling นะที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมกับตัวเกลียวอะคิมิดิสข้างในเพื่อทำหน้าที่ในการส่งกำลังให้เกลียวหมุนเพื่อลำเลียงอาหารที่อยู่บน hopper ทางด้านบนไหลออกมาทางช่องที่อยู่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งและ ตกลงบนภาชนะเพื่อให้สัตว์ตัวเล็กสามารถที่จะกินอาหารได้นั่นเองครับ ครับและวิธีการทดสอบครับในที่นี้เราก็พร้อมแล้วในที่นี้เราก็ใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์เสียบข้างด้านข้างของตัวกล่องควบคุมและทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟขึ้นมาครับ สังเกตดีๆครับนะฮะก็จะได้ยินเสียงพัดลมนะฮะพัดลมก็จะเป็นลมที่นะครับเป่าออกมาทางด้านข้างตัวนี้ เพื่อทำหน้าที่ในการระบายอากาศในบริเวณที่ อาหารอยู่นั่นเองนั่นเองนะครับนะก็จะได้ยินเสียงพัดลมขนาด สิบสอง โวลต์นะครับและสำหรับการตั้งเวลาในการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับสำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี บรรทัดแรกก็จะเป็นเวลา อาร์ ที ซี ครับหรือว่าเวลา Real Time Clock นั่นเองครับสามารถตั้งเวลาได้นะโดยการกดปุ่มสีแดงหนึ่งครั้งครับอย่างเช่นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้านาฬิกาแล้วก็กดปุ่ม ปุ่มซ้ายคือเพิ่มปุ่มขวาคือลดตรงนี้นะครับอ่า อย่างเช่น สิบห้านาฬิกานะครับ กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยนาทีนั่นเองครับ สิบห้านาฬิกา สิบ ห้านาทีก็ได้นะครับเสร็จร้อยปุ๊บถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งเวลาการให้อาหารอย่างเช่นผมต้องการให้อาหารอยู่ที่เวลา สิบห้านาฬิกาเหมือนกันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยนาทีสักประมาณ สิบเจ็ด นาทีแล้วกันครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเป็นค่าเวลาความนานของการให้อาหารตั้ง default ว่า สิบห้า sec เราสามารถเพิ่มได้เช่นเป็น ยี่สิบ sec หรือยี่หรือว่า สิบห้า sec ตามความต้องการของสัตว์ที่กินอาหารนั่นเองครับผมตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า sec แล้วกันเสร็จร้อยปุ๊บกดปุ่มสีแดงค้างเพื่อเป็นการ run เวลาครับอ่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีแล้วเดี๋ยวเรารอดูครับถ้าเกิดถึงเวลา สิบห้านาฬิกา นะครับสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับอาหารจะไหลลงมาตามเวลาหรือไม่จะเห็นได้ว่าตอนนี้หน้าจอขึ้นคำว่า full ก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับอาหารมันจะไปถูกเซนเซอร์ถ้าเกิดอาหารลดต่ำลงกว่านี้จนเซนเซอร์นั้นเปิดช่องว่างนะครับมันก็จะว่างเปล่าก็คือให้สามารถใส่อาหารลงไปใน hopper เพิ่มเติมได้นั่นเองครับโดยสถานะการวัดก็จะอยู่ที่ประมาณ full กับ empty นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเซนเซอร์ในการวัดระดับอาหารนั้นเราจะใช้หลักการของการสะท้อนรังสีอินฟราเรดไปสะท้อนกับตัวอาหารและสะท้อนกลับมายังตัวรับที่อยู่บนเซนเซอร์ทำให้สามารถส่งสัญญาณไปยังตัว Arduino Uno เพื่อทำให้ในการดูสถานะของอาหารว่าเต็มหรือว่างจากตัว hopper นั่นเองครับ มาแล้วครับอาหารสังเกตอาหารไหลลงมาดีๆครับอันนี้เราตั้งไว้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า sec นะฮะ อ่ามันก็จะหมุนนานหน่อยนะครับอ่าเห็นไหมครับ อาหารค่อยๆไหลลงมาครับอันนี้มันจะไหลออกมาเป็นช่วงๆนะครับ อ่า อันนี้ยี่สิบห้า sec ปริมาณอาหารที่ไหลออกมามันก็จะเยอะนิดนึงครับอยู่ที่เวลายี่สิบห้า sec สามารถตั้งระยะเวลาให้มันมากกว่านี้ก็ได้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ตามปริมาณของสัตว์ที่กินอย่างเช่นเลี้ยงสัตว์ปริมาณมากเนี้ย นะฮะก็ตั้งเวลาให้มันเยอะอ่าตอนนี้หยุดไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้อาหาร อ่าหยุดไหลลงมาแล้วนั่นเองครับ อาหารก็จะถูกดูดลงไปข้างล่างเห็นไหมครับมันก็จะมีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลางนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของตัวเครื่องให้อาหารสัตว์ขนาดเล็กโดยการตั้งเวลาควบคุมด้วย Arduino Uno นั่นเองนะครับ อ่าก็จะได้อาหารปริมาณนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า sec ถ้าเกิดสัตว์เพศประเภทกระรอกหนูตัวเล็กก็กินก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับเวลา เราสามารถตั้งเวลาใหม่ได้ครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการตั้งเวลาให้อาหารเลยเนี่ย เราก็สามารถตั้งเวลากดโดยการกดปุ่มสีแดงสองครั้งเลยก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นชั่วโมง อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นนาที อย่างเช่นผมต้องการ สิบเก้า ก็ได้นะครับ เสร็จร้อยปุ๊บก็กดปุ่มสีแดงอีกครั้ง จนกว่าเวลาจะรันก็คือเดินต่อ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาวนมาถึงนะครับ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะ อาหารก็จะถูกไหลลงมาเหมือนเดิมตามค่าเวลา แต่ว่าเวลาการใช้งานจริงก็สามารถตั้งเวลาให้มันห่างกันกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นการทดสอบ ผมเลยตั้งเวลาให้มันสามารถที่จะเห็นนะฮะได้อย่างชัดเจนว่าอาหารมันไหลลงมาตามเวลานี่เองครับ อ่ารอดูนะครับ ตอนนี้อาหารยังไม่ไหลลงมาครับ จะได้ยินเสียงพัดลมอ่ะ ลมตรงนี้ค่อนข้างแรงนิดนึงครับ ลมเย็นเลยไม่ถือว่าแรงครับ เย็นครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงสิบวินาทีสุดท้ายแล้วนั่นเองครับ อ่ารอดูนะครับ อ่า ออกมาแล้วครับ อ่า สังเกตดีๆเห็นไหมครับ มันจะไหลออกมาเป็นช่วงๆครับ แล้วแต่อาหารมันจะไหลลงไปในเกลียวนะครับ เกลียวที่ใช้เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ก็จะมีความคงทนสูงนะฮะ ทนแรงบิดได้เยอะ อาหารก็จะไหลออกมาได้อย่างนะครับ คงที่นั่นเองครับ อ่า อ่า ค่อยๆไหลลงมาครับ ประมาณ อ่า ครบ ยี่สิบห้า เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะหยุดเองอัตโนมัตินะครับ ครับผมนี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัวนะครับ เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno แบบตั้งเวลาครับผม อ่า อันนี้อาหารก็จะเหลือประมาณนี้ ถ้าเกิดอาหารต่ำลงมากว่า ต่ำกว่าค่าของเซนเซอร์ มันก็จะเป็นแจ้งเตือน อ่า มันก็จะแสดงบนหน้าจอ แอล ซี ดี ว่า อ่า empty นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลารีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติโดยการตั้งเวลาขนาดเล็กแต่เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ